ลงไม่ได้ค่ะ ลงลงมาทางนี้ เล่นอันที่เล่นได้
เนี่ยลงตรงนี้ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ลงมา
ลงมาลงมาเดี๋ยวยายถ่ายรูป
ห้า
อะไรอ่ะ
อ๋อระบายสีตรงนู้นไปถ้างั้นครบสิบนาทีหรือยัง
ไปไปครบสิบนาทีแล้ว
ครบยัง
เออยังยัง ไปขึ้นตัวหนอนไหมตัวหนอนที่ไหน ตัวหนอน ไปเห็นรถไฟเลยนะโผล่หน้าต่าง
มันเป็นลูกตาที
อา
คิวมาเร็วอา
คิวเข้ามานี่จะเต็มเต็มตัวหนอนละ
ไปแค่อยู่ กับมาม่า
ปฏิมาม่าก็บังปฏิแหละนี่อ่ะ นี่ไง ลมเมื่อกี้เห็นไหม
บ๊ายบายจะไปไหนอ่ะ
ไปกรุงเทพ
<laughs>
ไม่ใช่มีคนละอันกัน
กระโดดทันเขาหรือเปล่า อ้วน
กระโดดกระโดด
ไม่เอาไม่นอนปฏิเดี๋ยว
นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยขอเชื่อนะ ขอโทษนะ ฮัลโหลรักใส่ด้วย ก็อย่ากระโดดก่อนนะ ทำไม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มามามาเร็วมาเร็วเดี๋ยว
พี่เบาๆพี่ พี่เบาๆน้องกระเด็นแล้วค่ะ เอาเจ๊เอาแล้วเจ๊จ่ายตังค์ยัง เจ๊จ่ายตังค์ยัง
ระวังน้องล้มอ่ะลูกเบาๆลูก
ของที่บ้านมันไม่เล่น
มันไม่ไม่มีเพื่อนไง
สกายอย่าไปอยู่ตรงกลางลูกระวังลูก
หยุดหยุดเจ๊หยุด
อันนี้เลย
เออขอบ
เจ๊เจอกันนะ
ขอบคุณพี่ๆบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสกาย